ตามรายงานล่าสุดชุมชน Terra Luna Classic ได้สนับสนุนข้อเสนอการใช้จ่ายของ Genuine Labs อย่างล้นหลาม โดยเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนข้อเสนอได้รับการอนุมัติถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ หรือแทบจะไม่มีผู้ตรวจสอบความถูกต้องคนใดคัดค้านข้อเสนอนี้เลย โดยการอนุมัติข้อเสนอของชุมชนได้การจัดสรร LUNC จำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบหกล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบหก LUNC สำหรับโครงการพัฒนาถือเป็นช่วงเวลาสำคัญของ Terra Luna Classic โดยกองทุนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมนวัตกรรมและความยั่งยืนภายในระบบนิเวศ โดยผลโหวตดังกล่าวได้มีผู้ลงคะแนนเสียงสูงถึง แปดสิบสี่จุดสอง พันล้านคน ซึ่งถือเป็นสัดส่วนสำคัญสำหรับอำนาจการลงคะแนนทั้งหมด การมีส่วนร่วมที่แข็งแกร่งนี้ได้ตอกย้ำถึงความสนใจและความมั่นใจอย่างมากของชุมชนต่อทิศทางเชิงกลยุทธ์ของ Genuine Labs สำหรับแพลตฟอร์ม โดยการตัดสินใจที่เกือบเป็นเอกฉันท์นี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงการมองโลกในแง่ดีร่วมกันในการเสริมสร้างขีดความสามารถของเครือข่าย การสนับสนุนจากชุมชนเป็นการยกย่องการเติบโตที่มีศักยภาพและความมุ่งมั่นต่อความอยู่รอดของแพลตฟอร์มในระยะยาว การสนับสนุนดังกล่าวมีความสำคัญเนื่องจากช่วยให้นักพัฒนาสามารถดำเนินโครงการที่สามารถแนะนำฟังก์ชันการทำงานใหม่ๆและการปรับปรุงระบบนิเวศโดยรวมได้ แต่ในทางตรงกันข้ามชุมชน Terra Luna Classic ได้พึ่งปฏิเสธข้อเสนอที่ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มภาษีการเผาไหม้ของ LUNC โดยข้อเสนอนี้ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าจำเป็นต้องมีแผนงานที่เป็นรูปธรรมและมีเหตุผลในการดำเนินการ โดยนักวิจารณ์มองว่าเป็นความพยายามที่ขี้เกียจเพราะเป็นเพียงข้อเสนอข้อความที่ไม่มีวิธีการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทันที เป็นผลให้ได้รับการอนุมัติเพียง ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีฝ่ายค้านยกมือขึ้นมาทันที สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และไม่ออกเสียงอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยบ่งชี้ถึงการปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะปกป้องข้อเสนอดังกล่าวไม่ให้ผ่านเกณฑ์ โดยการปฏิเสธนี้ได้เน้นย้ำถึงความต้องการของชุมชนสำหรับกลยุทธ์ที่คิดมาอย่างดีมากกว่าการแก้ไขอย่างรวดเร็ว โดยแนวทางการกำกับและดูแลที่ชาญฉลาดของชุมชนนั้นยังคงชัดเจน เมื่อพวกเขาแสวงหาข้อเสนอที่นำมาเสนอวิธีแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนและนำไปปฏิบัติได้แทนที่จะเป็นมาตรการชั่วคราวเท่านั้น และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหกแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สาม ตัวก่อนจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในฝั่งทิศทางของตัวชี้วัดที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี หรือตัว แมค ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงยืนอยู่เหนือระดับของเส้น Signal Line ในฝั่งของ Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี ล่าสุดตอนนี้ยังคงบ่งบอกว่ามีแรงขาย มากกว่าวันก่อนหน้านี้ในฝั่งของตัว Oscillator ของตัว LUNC เองล่าสุดตอนนี้ Oscillator เข็มชี้ไปที่ระดับแรงซื้อค่อนข้างรุนแรง โดยเรายังคงมองว่าระดับแนวรับที่สำคัญหากเหรียญร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับแนวรับที่ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งสี่ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สาม ตัวก่อนจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และถ้าหากเหรียญพุ่งขึ้นไปนั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญของฟิโบนัชชีที่ระดับราคา หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวก่อนจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบลงแล้วเห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรามีประโยชน์ในการตัดสินใจเพื่อลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกดคอมเมนต์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ